สวัสดีครับ ชื่ออุเทน วงศ์สถิตย์ ชื่อเล่นชื่อกรี จบปริญญาโทสาขาจารึกภาษาตะวันออกจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ปัจจุบันมาศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาสันสกฤตครับ สำหรับสาขาสันสกฤตถ้าเราเรียนที่อื่นเราก็จะได้เพียงแค่ความรู้ที่อยู่ในตำราเท่านั้น แต่ถ้าเรามาเรียนที่อินเดียเราจะพบว่าภาษาสันสกฤตยังมีชีวิตอยู่ในวิถีชีวิตในวัฒนธรรมในพิธีกรรม แล้วก็ระบบความคิดของคนอินเดียในปัจจุบันนี้ ทำไมถึงเลือกเมืองปูเน่ เมืองปูเน่มีความพร้อมในหลายๆด้าน สถานที่ค้นคว้าเกี่ยวกับทางด้านสันสกฤตก็มีสถาบันใหญ่เช่นพันดาก้า ซึ่งมีหนังสือเกี่ยวกับด้านสันสกฤตมากเป็นเป็นอันดับต้นๆของโลกครับ ภาษาสันสกฤตเป็นภาษาโบราณแล้วก็มีความสำคัญต่ออารยธรรมโบราณในหลายประเทศในแถบเซาท์อีสต์เอเชีย การศึกษาภาษาสันสกฤตจะทำให้เราเข้าใจ วิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมโบราณทั้งในประเทศไทยเอง ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็รวมถึงอินเดียซึ่งเป็นต้นแบบด้วยครับ สำหรับการเดินทางมาอินเดียนี้ได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยท่านหนึ่งซึ่งเป็น ศิษย์เก่าของเดกกัน ก็อำนวยความสะดวกทั้ง รายละเอียดของเอกสารที่พักอาหารแล้วก็อื่นๆต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ การเตรียมตัวที่สำคัญก่อนที่จะมาอินเดียที่อยากจะเน้นก็คือทางด้านเอกสารนะครับ ที่อินเดียนี้ทุกๆหน่วยงานเคร่งครัดมากเรื่องเรื่องเอกสาร เพราะฉะนั้นสมควรที่จะเตรียมทุกๆอย่างที่เท่าที่จะหาได้ นะครับส่วนข้าวของเครื่องใช้ก็พื้นๆที่ใช้ส่วนตัวเช่นเสื้อผ้าหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อน กล้องถ่ายรูปแล้วก็ที่สำคัญคือยาประจำตัวด้วยครับ ความรู้สึกครั้งแรกนะครับที่มาอินเดีย เคยได้ยินมานานว่าอินเดียเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตหลังจากมาใช้ชีวิตอยู่ในอินเดียก็รู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆหลายสิ่งที่เราพบในคัมภีร์ก็ยัง ได้รับการปฏิบัติอยู่ในวิถีชีวิตของคนปัจจุบันครับ สำหรับภูมิอากาศที่ปูเน่นี่ถือว่าดีมากนะครับเมื่อเทียบกับสถานที่อื่นๆของอินเดียบางครั้งอาจจะดีกว่าประเทศไทยเราเองเสียด้วยซ้ำนะครับ ถ้าหากเปรียบเทียบกับที่อื่นเช่นเดลีเดลีนี่เวลาหน้าร้อนจะร้อนมากเวลาหนาวก็หนาวมากนะครับถ้าเป็นที่เจียนไนก็อากาศค่อนข้างอบอ้าวแล้วก็มีฝนโดยตลอดนะครับซึ่งปูเน่ก็ถือว่าทางด้านภูมิอากาศนี้เหมาะสำหรับคนไทยเรามากครับ ช่วงปีแรกที่เช่าบ้านอยู่ก็ประสบปัญหามากนะครับ คือต้องย้ายที่พักบ่อยมาก แล้วก็มักจะมีเรื่อง กับเจ้าของบ้านอยู่เป็นประจำต่อมา เข้ามาอาศัยในหอในมหาวิทยาลัยก็ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นถึงแม้ว่าห้องจะเล็กไปหน่อยครับ สำหรับเรื่องอาหารการกินส่วนใหญ่ทำเองนะครับ เพราะว่า วัตถุดิบส่วนใหญ่หาได้ในตลาดทั่วๆไป แต่ถ้า รับประทานอาหารอินเดียได้ก็จะช่วยให้ประหยัดได้เยอะครับ สำหรับการเดินทางในเมืองปูเน่ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับ เพราะว่าสะดวกกว่าที่จะไปเบียดกับคนอินเดียจำนวนมหาศาลบนรถเมล์แล้วก็ ไม่แพงเท่ากับใช้ริกชอนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ จะต้องเน้นย้ำก็คือถ้าขับมอเตอร์ไซค์เอกสารต้องครบนะครับ ไม่งั้นโดนตำรวจไถแน่ๆสำหรับค่าใช้จ่ายในปูเน่ก็โดยประมาณนะครับ ใช้ประมาณเดือนละหมื่น ซึ่งก็ถือว่าสูงพอประมาณเมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆ เพราะว่าปูเน่เป็นเมืองที่ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็อัตราเงินเฟ้อ แล้วก็ความเจริญของอินเดียก็ก้าวหน้าไปมากทำให้ค่าครองชีพ ถีบตัวขึ้นสูงตามครับ สำหรับการคบเพื่อนต่างชาตินะครับ เราสมควรจะคบเพื่อนที่ ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของผมก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพระนะครับ ก็จะมีทั้งพระพม่าเวียดนามเกาหลีบังคลาเทศศรีลังกา ส่วนเพื่อนๆที่อาจจะมีปัญหาบ้างก็เช่นอิหร่านหรือว่าอิรักนะครับ ปัญหาสำคัญสำหรับนักศึกษาไทยโดยทั่วไปรวมทั้งตัวผมเองก็คือทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ สิ่งเดียวที่จะแก้ไขได้ก็คือต้องฝึกอ่านแล้วก็เขียนให้เยอะๆ การคบเพื่อนต่างชาติได้พูดคุยแล้วก็ถกเถียงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้มากครับ สำหรับนักศึกษาไทยหลายท่านที่มาเรียนอินเดียแล้วทำใจไม่ได้กับสภาพบ้านเมืองแล้วก็พฤติกรรมของคนอินเดียอยากจะแนะนำว่า ให้ทำความเข้าใจ แล้วก็ศึกษาพฤติกรรมของคนอินเดียเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเราในอนาคตนะครับ ความรู้ที่ได้จากการศึกษาที่อินเดียมีมากกว่าในหนังสือครับ ขอบคุณครับ